สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าบาร์บี้ร้าน เอ็น ดี เอ Shop เหมือนเดิมนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบ close up แบบทีละตัวกันเลย เริ่มต้นแบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น Barbie Elegant Girl หรือว่า Barbie เจ้าหญิงในเทพนิยายนั่นเอง ตัวนี้จะหมดแล้ว เหลือกล่องสุดท้ายนะครับ งานสวยมาก ตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะ เหลือกล่องสุดท้ายแล้ว สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะอ่ะให้ดู detail ก่อน เป็นงานตาแก้วสามมิติครับ มาพร้อมกับปีกนางฟ้าอย่างสวยเลยนะตัวนี้งานข้อต่อแขนด้วย สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อมาบาร์บี้รุ่น Modern Pretty Girl ครับสำหรับบาร์บี้รุ่นนี้เนี่ยงานสวยมากมีหลายแบบด้วยนะครับ ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อแขน ส่วนขาจะเป็นขาแบบขาปกตินะ มาพร้อมกับชุดครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย รุ่นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับบาร์บี้รุ่น Modern Pretty Girl ครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง งานข้อต่ออย่างสวยเลยนะ เมคอัพจะคล้ายๆกับเจ้าหญิงเบลด้วยนะครับ ต่อมาเป็นรุ่น Fashion Girl ครับ ตัวนี้เป็นงานคล้ายๆกับลาพันเซล เพราะอะไรพี่ถึงบอกว่าเป็นลาพันเซลครับ ผมของเขายาวและสวยมากครับเด็กๆ จนเขาต้องถักผมเก็บเอาไว้เลยนี่เห็นไหม ตัวนี้ และที่สำคัญเป็นงานตาแก้วสามมิติด้วย ตัวนี้เป็นงานตาแก้วมาพร้อมกับชุดเดรสสั้นอย่างสวยครับ มีรองเท้าแถมให้ งานข้อต่อทั้งตัว ที่ข้อมือที่ข้อขานะ ตัวนี้ มีหลายแบบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เห็นไหม เมคอัพสวยมากครับ เมคอัพสาวเกาหลีมากๆ มีโบติดให้ด้วยนะทุกตัวเลย โบ มีเพชรวิบวับวิบวับด้วยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา เป็นรุ่นนี้บาร์บี้สาวสกอยนั่นเองเนาะ หรือบาร์บี้ขับมอเตอร์ไซค์ครับ สำหรับบาร์บี้ขับมอเตอร์ไซค์ของร้านเรานี่อาจจะให้ดู detail ก่อน ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อ ตัวนี้เป็นงานข้อต่อที่ข้อมือที่ข้อแขนแล้วก็ที่ขาครับ เห็นไหม เมคอัพเป็นเมคอัพสีออกเทาๆนิดนึงนะครับ ปากสวยมาก ผมจะเป็นผมสีทองครับเด็กๆ ผมสีทอง ในด้านของมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยสามารถนั่งซ้อนท้ายได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ ใครเล่นบ้านบาร์บี้หรือเล่นละครบาร์บี้เนี่ยพี่แนะนำเลยจะต้องมี นะนั่งซ้อนได้สองคนแล้วก็มี seat belt ให้ด้วย และเด็กๆบางคนสงสัยคุณพี่คะหนูสงสัยคะว่าบาร์บี้ตัวนี้ออกจากมอเตอร์ไซค์ได้ไหมตัวนี้แกะออกมาเล่นได้นะเด็กๆตัวนี้แกะออกมาเล่นได้นะ ขนาดใหญ่มากครับตัวนี้ กล่องใหญ่มากๆรุ่นนี้สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับบาร์บี้ขับมอเตอร์ไซค์ของเราสองร้อยเก้าสิบ ต่อมารุ่นขายดีของร้านครับบาร์บี้เฮลี่นะตัวนี้เป็นงานข้อต่อทั้งตัวครับบาร์บี้เฮลี่ของร้านเรามีหลายแบบมากๆตัวนี้นะครับสนใจดูแบบอื่นหรือรูปภาพอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะถามพี่แอดมินใน ไลน์ แอดหรือแม้กระทั่งไปดูเองได้เลยนะในแฟนเพจ Facebook เลยครับขายบาร์บี้ราคาถูกมากนั่นเอง ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ นะครับข้อต่อทั้งตัวหนึ่งตัวแล้วก็มีชุดแถมให้สามชุดรวมที่ใส่อยู่เนาะมีเป็นสร้อยคอครับมีกระเป๋า แล้วก็มีรองเท้าแถมให้ ที่สำคัญกล่องของบาร์บี้เฮลี่เนี่ยสวยมากๆครับเด็กบางคนเนี่ยหัวใสเนาะเอากล่องไปเล่นบ้านบาร์บี้ได้เลยอีกหนึ่งต่อนะครับสำหรับบาร์บี้เฮลี่ของเราเนี่ยมีหลายแบบเลยนะครับเด็กๆพี่ให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างแล้วกัน กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับบาร์บี้เฮลี่กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยเป็นชุดสีชมพูนะครับ น่ารักมากรุ่นนี้ขายดีมากๆอันดับต้นๆของร้านเราเลยก็ว่าได้นะสำหรับบาร์บี้เฮลี่ ต่อมาครับจะเป็นรุ่น Happy Ponetry นะครับรุ่นนี้หรือว่าบาร์บี้เจ้าหญิงแฟชั่นของเรานะสำหรับบาร์บี้เจ้าหญิงแฟชั่นเนี่ยมีสองแบบนะครับ จะต่างกันที่สีชุดราตรีที่เจ้าหญิงใส่อยู่มีสีชมพูกับสีเหลืองนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู เมคอัพจะคล้ายๆกับเจ้าหญิงเบลครับตัวนี้ เป็นงานข้อต่อ แขน นะชุดราตรีอย่างสวยที่สำคัญเลยสำหรับเซตนี้หนึ่งกล่องคุ้มมากๆเพราะว่าเขามีชุดแถมให้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้เยอะค่อนข้างด้วยเยอะมากๆนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยนับไม่หวัดไม่ไหวนะครับชุดเพียบแล้วแต่ละชุดเนี่ยเขามีเป็นไม้แขวนเสื้อเป็นชุดหุ่นให้ด้วยนะใครมีบาร์บี้หลายตัวเนี่ยพี่แนะนำกล่องนี้กล่องเดียวจบครับเด็กๆไม่ต้องไปซื้อเยอะ นะตัวนี้ราคาพิเศษนะครับกล่องละสองร้อยบาทเท่านั้นไม่ต้องไปซื้อแพงครับอ่ะตัวนี้สองร้อยบาทพอแคปได้เลยนะครับตัวนี้สองร้อยบาทเท่านั้นเองกล่องละนะครับ สองร้อย มีหูหิ้วให้ด้วยนะ ตัวนี้งานสวยมาก สองร้อย ต่อมาจะเป็นบาร์บี้ตัวนี้รุ่นนี้มาใหม่เนาะ เป็นบาร์บี้บิวตี้จะลักษณะคล้ายๆกับบาร์บี้เฮลี่แต่แตกต่างกันที่เมคอัพครับ เมคอัพตัวนี้จะเป็นออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง มี สาม แบบสำหรับบาร์บี้บิวตี้เนี่ย standard หรือว่ามาตรฐานเลยคือมี สาม แบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งจะเป็นกระโปรงสีชมพูมาพร้อมกับเสื้อสีขาวครับ เมคอัพสวยเป็นผมตรงนะ ไฮไลท์สีชมพู มีชุดแถมให้ สาม ชุดรวมที่ใส่อยู่แล้ว มีกระเป๋าครับ อุปกรณ์บาร์บี้มากมาย แล้วก็รองเท้า แปด คู่ ตัวนี้มีรองเท้าให้ แปด คู่เนาะสำหรับบาร์บี้บิวตี้นะครับ พี่ให้ดูแค่สองแบบก่อนแล้วกัน อีกแบบนึงเด็กๆสามารถไปขอแอดมินดูหรือว่ามาดูเองใน Facebook ได้เลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดแมวครับ ชุดน้องแมว รุ่นนี้ Barbie Beauty นะครับ กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นเอง แคปได้เลยนะครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ แบบสุดท้ายก่อนจากกันครับ รุ่นนี้เลย Barbie Beauty นะ ตัวนี้ Beauty Fashion Doll สำหรับ Barbie Beauty Fashion Doll ของร้านเราเนี่ยนะครับ มี สอง แบบให้เด็กๆเลือกสะสมกันนะครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ กล่องละ สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ มีรองเท้าให้ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหม แปด คู่เนี่ย มีอุปกรณ์บาร์บี้นะครับ แล้วก็น้องบาร์บี้เองเนี่ยใส่ชุดสวยมาก เป็นชุดวิบวับด้วยนะ เมคอัพเก๋ เมคอัพสวยมาก งานข้อต่อทั้งตัวด้วย รุ่นนี้ สองร้อยสี่สิบ บาท แคปได้เลยนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ทาง ไอ ดี ไลน์ นี่ ไปที่หน้าจอไลน์กดเพิ่มเพื่อน พิมพ์ at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u ต้องพิมพ์ให้ครบทุกตัวนะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย หรือแม้กระทั่งอยากจะดูรีวิวสินค้านะครับ หรือแม้กระทั่งดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมที่เป็นรูปภาพเนี่ย หรือว่าวิดีโอ ก็สามารถที่จะแอดมาได้เลยนะครับ ตามนี้เลย search ชื่อใน Facebook ได้เลยนะครับ เป็นเพจขายบาร์บี้ราคาถูกมาก ยังไงถ้ากดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็กดไลค์วิดีโอที่ชอบหรือแม้กระทั่งกดไลค์รูปภาพที่ชอบได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ร้าน เอ็น ดี เอ Shop ของเราส่งจริงส่งไวสินค้ามีคุณภาพแน่นอน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า